สวัสดีครับผม วันนี้ <laughs> เปิดตัวด้วย ออกมาด้วยแว่นกวนตีนโคตรๆนะ วันนี้จะไป บ้านพี่นุนะครับผมพี่นุมารับ นะนี่ นี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกเพ่
วันนี้มีรถมารับเว้ย เรามีภารกิจกันแว่นกวนตีนมา
อะไรนะ
แว่นผมกวนตีนมา
กันนะ ถ้าเป็น น้ำหมู่บ้านผมเดินไปถึงหน้าปากซอยนะ
โดนตีนครับผม วันนี้ผมจะไปบ้านพี่นุครับ ทุกคนที่ไปบ้านพี่นุคือไปเรียนนะ ไปเรียนแต่วันนี้
นี่มารับถึงที่
มารับถึงที่ภารกิจนี้บอกเลยว่าเด็ดจัด ไป let's go ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
A few moments later.
กลับพักแล้วเหรอ
ตอนนี้
ที่พี่บอกยี่สิบนาทีตอนนี้กี่นาทีจัดไปแล้ว
ถึงแล้ว เจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่
บอกพวกผมเอามาเข้าไป
กินประจำ
อ๋อ
กินข้าวยังครับแม็ก
ยังครับสั่งแล้วครับ
ไอ้ยะ ไป
ไปกิน
กินก๋วยเตี๋ยวไก่กันดีกว่า นะครับผม น้ำเปล่าขวดหนึ่ง แล้วก็เอ่อ อันนี้ ชาดำเย็น แก้วใหญ่ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
โอเค
Uh.
นี่
อ่าพัดลมสูบอากาศอันนี้เฮียโทรบอกเอา
มาถึง
เทป
บ้านพี่นุแล้วนะครับผม
ซื้อมาจาก
เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะมาเดินลายหรือจะมาทำกันดั้มกันนะ
ถูกหรือแพงเนี่ย
นะ
สามร้อย
วันนี้
แพง
บอกกันเลยว่าจ้าบมาก
ก็ ผมก็ถูกยี่ห้อโซโล
<laughs> นะ นี่ พอดีเห็นว่าบ้านเขากำลังปรับปรุงเรโนเวทอยู่นะเดี๋ยวต้องมาดูว่าวันนี้เฮียมาทำอะไรเดี๋ยวมาอวดกัน
ครับผม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องต่อสาย
นะ มาบ้านพี่นุสักทีนะ อ่ะนี่มีซื้อน้ำมากินด้วย
ผมขอวัดแล้วบอก
นะ นี่นี่เขากำลังทำบ้านอยู่เห็นไหม ทำห้องกันดั้มนะเออ เดี๋ยวไปดูกันดั้มดีกว่า เข้าบ้านก่อน นี่เอ้ย ไปเดี๋ยวพาไปดูกันดั้มกันดั้ม มีห้องเก็บกันดั้มด้วยนะ อ่ะแว่นเฮียกวนตีนมา มืด มืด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  นี่ นี่ แอบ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  นี่ นะเพียบ เพียบเพียบเพียบ เยอะเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันละกันว่าเฮียจะมาทำอะไรที่บ้านพี่นุ พาทุกคนมา บุกบ้าน ที่สายใหม่ของพี่นุนะ ไปวันนี้มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปอะไรครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ผมใช่ไหมชวนมาบ้านฮะ
มาทำสีมาทำสี
เฮ้ยมาทำสีเว้ยสุดยอดสุดยอด
อืมเตรียม airbrush ไว้แล้ว
เย่อ่ะเดี๋ยวรอดู
นี่เดี๋ยว อันนี้ให้มาดู airbrush <laughs>
มาบ้านพี่นุนึกว่าจะมาทำอะไร อ่ะ โอ้โห
นี่
หลอก อ่ะถือ
เอ่อน้องครับตรงนี้นะตรงนี้เอาสีนี้นะข้างล่างเนี่ยสีขาว
นี่ โอเคครับ
ขอขอฝีมือฝีมือให้สมกับเหรียญทองไต้หวันนะ
ไม่ใช่ คือเอาแชมป์สามเหรียญทองมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่เป็นไง
อันนี้เป็นการฝึกเขาเรียกว่าเป็นการฝึกวิธีสุดท้ายในการทาสีนี่ต้องมีศิลปะนะครับ
<laughs> อ่า
นะ
โอ้โถไอเรานึกว่าจะพามาเดินลายมาตัดเส้นมานู่นนี่นั่น
นี่อาจารย์แม็ก
โอ้โห ดูแต่ละคน
นะครับ อาจารย์แม็กที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทอ่า
เจ้าของบริษัท
อะไรนะเจ้าของบริษัทหล่อเรซิน
อาร์ทอยซอยแปดครับ
อาร์ตทอย
อาร์ตทอยซอยแปด
ใหญ่
อาร์ทอยซอยแปด
ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านอ่ะ
<laughs>
ในในหมู่บ้านเขาอ่ะ บริษัทโรงงานเขาใหญ่ที่สุดแล้ว
ดู ให้เรามาทาสีปัดโท
<laughs>
ไม่ได้เพื่ออาจารย์
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เดี๋ยวแผงนี้เสร็จ
ข้างในต่อนะครับ
เอาข้างในต่อนึกว่าให้กลับบ้าน โอ้โห
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปทาสีก่อนแล้วกันนี่ดู เดี๋ยวพ่นสีให้มันหล่อแล้วนี่ต้องทาสีให้เก่งด้วยฮะ
ต้องมีฝีมือ เดี๋ยวไปซื้อของแป๊บหนึ่ง
พลาด นี่เป็นไงนี่ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแผงฮะเดี๋ยวเก็บขอบนิดหน่อยนะร้อนชิบเป๋งเลย นะนี่มาต่อมาต่อฝั่งนี้นะโอ้โห ปัดโท นี่นี่ อันนี้เรียบร้อย นี่ฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้อีกโอ้โห เอาวันนี้ให้เสร็จเลยฮะ โอ้โหเป็นไง ระดับนี้แล้ว นะ นี่ บอกเลย อะไร
จบนี่รับงานได้เลย
จบนี้รับงานได้เลยเนี่ย
ระหว่างไม่นี่ อันนี้เลย
นี่อันนี้ก็เป็นห้องกันดั้ม
อันนี้ นั่นแหละครับ
นี่ แบบนี้
ง่ายๆเลยนะ
อย่างร้อนอ่ะ นี่เสร็จแล้วเป็นไงโอ้โธ่ พ่นสีทาสีร้อนชิบโป่งเลย ถ่ายตั้งแต่กี่โมงนะบ่ายสองบ่ายสาม ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วได้ตรงนู้นเมื่อกี้นี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่าพอแล้ว
เอารีวิวผลงาน
รีวิวผลงานแล้ว
อ่า นี่ผมกำลัง
ตัดจบแล้วตัดจบแล้ว
เฮียลองช่วยแย่หน่อยว่าไฟเดินหรือเปล่า
ไม่ได้ดิ
อ่า
นี่ นี่กำลังทำสตูดิโออยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ไหนมาดูมาดูหน่อยนี่พาคนไปดูหน่อยเวลาจะมาเรียนเนี่ยเขาเขาจะเจออะไรบ้าง นะ
ครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นห้องสตูดิโอกันดั้มผม
อ่า
จอดรถได้ห้าคัน
อันนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มันเป็น
ข้างในเนี่ยครับจอดไปจอดได้ห้าคัน
มอไซค์ใช่ไหม
พอใส่
อันนี้จะเป็นตอนมาเรียนเขาไปอยู่ในนี้ใช่ไหม
ในนี้ในนี้
นี่
นี่
อ่า
นี่ดัมมี่บล็อกเด้ง
อ่า อันนี้เป็นลายโซนอะไร
อ่าโต๊ะโต๊ะกันดั้มผมจะอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้นะครับ
โต๊ะ อ่าโอเค
แล้วพ่นสีจะอยู่ตรงมุมนี้
โอเค
และมุมนี้จะเป็นเครื่องปริ้น สาม ดี
โอเค
อยู่ในห้องเดียวกันไอ้ไอ้เครื่องปริ้น สาม ดี เนี่ยจะมีตู้กระจก บังอีกที
เหม็นกลิ่นเหม็นกลิ่นใช่ไหม
จะมีตู้กระจกสำหรับเครื่องปริ้น สาม
อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นเชลฟ์
เป็นเชลฟ์วางกันดั้ม
เป็นเชลฟ์ใช่ไหม
และตรงนี้เป็นโต๊ะยาวสำหรับสอนนักเรียน
โอเคติดแอร์ใช่ไหม
ติดแอร์ครับ
ต้องติดใช่ไหม
นักเรียนมาเรียนค่าค่าเรียน สองพันเก้าร้อย ค่าแอร์
อ่า
ห้าร้อย
โอเคแล้วห้องนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
ครับผม ห้องนี้เป็นที่ทำงานเมียครับผม
โอเค ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะ เปิดให้ มาเรียนแล้วใช่ไหม
ก็ เปิด อีกไม่นานครับจะเปิด ประมาณอีกปีกว่า
ดีกว่าแต่พอไปถึงตอนนั้นก็คือทำอีกรอบหนึ่ง
ทำอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังทาสีอยู่
อ่า
ช่างทำสีมืออาชีพ
อ่าก็คือ
นี่เขาเป็นเป็นโมเดลเลอร์
วันนี้เขาหลอกเขาหลอกเขาหลอกมือทำมือ modeler มามามาทาสีที่บ้านเขานะครับ
วันนี้เขาเป็น เป็น
ไป
เป็นทำคนทำสีการ์ตูนนะ
กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวโพทาข้างในห้องอีกนะ
จะเลยได้
ปะโท
A few moments later.
สวัสดีกลับมาจาก บ้านพี่นุแล้วนะครับผมเพราะอดว่านั่งทำ ไปรื้อไอ้นี่มานะ นี่ อยากทำไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำเอาไอ้ไอ้ตัว ชินันจู มาแล้วก็เปลี่ยนแขนใส่หัว จอห์นนี่ไรเดนโหอย่างเท่นะตอนนี้ก็ อยากเปลี่ยนแนว นะแวะมาหน่อยเล่นกันพาไปนิดหนึ่งตอนนี้ อ่ะย้ายมาโต๊ะนี้ดีกว่า โต๊ะนี้ก็จะเป็น โต๊ะนั่งทำโมนะครับโต๊ะข้างหลังนั้นเอาไว้นั่ง ทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่งคิดแบบนะ และตรงนู้นรีวิวนะ แล้วก็พ่นสีตรงนี้นะ นี่พ่นสี นะแล้วก็ตรงนี้ ไว้นั่งทำก็มีโต๊ะประมาณ สามสี่ แผงนะเอาไว้ทำ อ่า modify อันนี้ตอนนี้กำลังทำอันนี้ เฮียกำลังทำ มานั่งดูนะวันนั้นไปทามิย่ามา เชอร์เชอร์แมนตัวนี้ นะ อี ซี เอ European นี่ ตัวนี้ อยากทำ รถถัง ตอนนี้กำลังนั่งประกอบอันนี้อยู่นะเฮ้ยทำรถถังสนุกดีเหมือนกันนะ นะวันนี้ไปช่วยพี่นุ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทาสีบ้านมาแม่ เอาเราไปพ่นทาสีเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะไปช่วยเขาอีกทีหนึ่ง นะ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าว่างไม่ว่างแต่คืออยากไปอ่ะ นะครับตอนนี้อินกับ ประกอบรถถังมันสนุกดีเหมือนกันนะแผงมันไม่เยอะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณ หกเจ็ด แผงอ่ะเหมือนไฮเกรดอันหนึ่งอ่ะนะแต่ก็เท่ดีสนุกดี นะแผงไม่เยอะนะประมาณนี้ ใครเล่นกันไอ้รถถังอยู่แล้วบ้าง ผมก็ดูแล้วเออเว้ย น่าเล่นตอนนี้ซื้อรถรถรถถัง ไว้เยอะเหมือนกันนะประมาณ หลายกล่องแต่ไม่ถึงสิบกล่องหรอก อยากดูดิว่าตัวเองอยากเล่นแค่ไหนนะตีนตะขาบของมันเนี่ย บางอันก็เป็นเป็นพลาสติกบางอันก็เป็นยางนะแล้วแต่แล้วแต่ว่า ของจริงมันเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเล่นโมเดลหรือGUNPLAหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นโมเดลประกอบนะ คือถ้าอยากซื้ออ่ะผมว่าแม่งสนุกดีนะคือเราเอามาประกอบอุปกรณ์มันก็ใช้เหมือนของGUNPLAกาวก็ใช้เหมือนกับของGUNPLAก็คือมันเป็นของทามิยาเนี่ยแหละนะไม่ยากแค่แบบเราเปลี่ยนแนวบ้างแล้วก็เดี๋ยวหันมาเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยก็สนุกดีนะนั่งทำนู่นทำนี่เปลี่ยนแนวไปเรื่อยแต่คือว่าสิ่งที่เฮียอยากมาทำไอ้พวกเนี้ย พอเวลาทำสีของมันเนี่ยมันได้เทคนิคที่มันแบบ weathering จริงๆอะไรเงี้ยเอาไปปรับปรุงหรือว่าเอาไป adapt ใช้กับ กันดั้มอ่ะผมว่า weathering มันจะดูดีและสวยขึ้นอันเนี้ยเฮียสัมผัสมาแล้วจากการที่ทำตัวซากุ นะแล้วก็ได้เหรียญทองมาคือ แค่แบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆของกันไอของรถถังอะเอามา adapt ใช้ได้มันก็เลยเราก็เลยอินตอนนี้ พออยากอินกับ weathering จริงๆอ่ะพอมาแนวพวกเครื่องบินหรือรถถังพวกอะไรเงี้ยมันก็จะ ให้มันเหมือนจริงมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะนะเฮียขอทำก่อนละกันนะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายกู๊ดไนท์จ้ะ
Tomorrow.
ผ่านมาอีกหนึ่งวันสวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮีย มานั่งแกะกล่องนะครับผมกับไปตัวเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งนะครับผมนี่ให้ดูนะนี่นี่ดูความใหญ่ของมันนะครับผมเปรียบเทียบกับมือนี่ดูดิดูหน้าอกนี่ดูหน้าอกเห็นไหม นี่หน้าอกของมัน นี่มือของมันนะแผงของมันก็น่าจะเยอะอยู่อ่ะไม่ได้นับเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว สัก หาเวลาในการประกอบก่อนละกันช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งงาน เริ่มจะทำงานประกวดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เริ่มเครียดกลับมาสู่โหมดเครียดโหมด ทำงานประกวดต้องคิดในเรื่องของเอ่อ detail ในเรื่องของจะทำยังไงให้ มันดูดีที่สุดทำไงให้มันดูอลังทำไงให้มันดูแบบ ดึงดูดนะครับผมก็จะมีเตรียมหุ่นไว้ หลายตัวเหมือนกันนะนะอย่างเนี้ย ซากุตัวนี้นะเป็นตัวพิเศษก็คงต้องลื้อออกมาทำอีกนะครับผมนะเอาเป็นว่าช่วงนี้ เฮียก็จะถ้าว่างก็จะรีวิวนะเพราะว่าปีนี้จะเป็นปีเดียวที่ไล่ทำงานประกวดให้มันจบแล้ว ประกวดปีนี้เสร็จ ผลจะเป็นยังไง ในงานประกวดปีสุดท้ายเอ้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้ก็ถือว่าพอแล้วจบแล้วเก็บ skill เหรียญทองมาได้สามเหรียญแล้วแล้วก็อาจจะหวังเหรียญที่สี่แล้วก็หยุดยุติการประกวดเลยนะครับผมก็ถือว่าวัดตัวเองไปในตัวนะวันนี้ไปละนะนั่งเดี๋ยวทุกคนรอดูไอ้ตัวนี้แล้วกันนะ rx78 หนึ่งต่อสามสิบห้านะอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่า ขอเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมก่อนนะ <laughs> ขี้เกียจมากบ๊ายบายสวัสดีครับ